พร้อมยัง
ถ่ายแล้ว
อ่ะถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วโถยืนเก๊กตั้งนาน
อ่ะ เอาวันนี้มาถอนสอนวิธีเปลี่ยนชิวถอดชิวตัว KRE+ นะครับ ก็เป็นแบรนด์ของ เอ็ม ที ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ เป็นคาร์บอนตัวนี้คาร์บอน
อ่าแถมอะไรบ้างตัวนี้
อ่า แถมถุงหมวกและกล่อง
ไม่ใช่โอ้โหของแถมของเขาเขาจะมี
มี tear off
ยอฟอ่า
ห้าแผ่น กันฝ้าแผ่นหนึ่ง แล้วก็พวงกุญแจ
อ่า
limited อีกอันหนึ่ง
สุด ยอด
อ่า วิธีถอดนะครับ เปิดตัวชิวขึ้นมา
เรียบร้อยเสร็จ
แล้วก็เสร็จแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ แล้วก็พลิกตัวนี้ขึ้นมา
พริกหมู
ใช่ <laughs> ถ้าบีบจะเนื้อ
อืม
อ่ะ
อร่อยเลย
กดตรงกลางนะครับ แล้วก็ ดึง ดึง เออ มันไม่ถนัดขอโทษที
มันมันมันสูงมันสูง
อ่ะดึงให้ตัวตัวเขี้ยวนี้ขึ้นมาก่อน นะครับ แล้วก็ แล้วก็
กด
อ่ะ
อ่า
ประมาณนี้สไลด์ออกมา
ข้างก็เหมือนกัน
เหมือนกัน อีกข้างเหมือนกันครับก็คือ
อ่า ทำเหมือนกัน
อ่ะ กดตัวนี้ นะครับ แต่มันจะแข็งหน่อย อ่ะ กดให้ตัวเขี้ยวตัวนี้มันขึ้นมาก่อน นะครับ แล้วก็สไลด์ออก ปึ๊บ
อ่า
อ่ะ แค่นี้
ชิวไม่ต้องกลัวแตกหักมันเป็นโพลีคาร์บอเนตเนาะยืดหยุ่นสูง
ใช่ครับ กลัวแค่หมวกเป็นรอยก็พอนะครับ
ใช่แนะนำว่าต้องมีที่รองหมวก
ใช่ ก็วิธีใส่นะครับ ก็คือยัดตัวนี้เข้าไปก่อน ตัววงกลมนี้ ไม่ต้องกดปุ่มนะ กดยัดเข้าไปเลย
อ่า
ให้มันล็อกอย่างนี้ แล้วก็ดันเข้าไป ให้มันดังแก๊ก แล้วก็ดึงกลับมา
ให้เอาเขี้ยวลง
อืม นี่
สุดยอด
แค่นี้ก็คือใส่ได้แล้ว นะครับ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน
อ่า เหมือนกัน
ก็คือยัดตัวบนเข้าไปก่อน อ่ะ แล้วก็อย่ายังไม่ต้องเอาเขี้ยวลงนะ ดึงเข้าไป ปุ๊บ อ่ะ ให้มันดังแก๊ก
อ่า
แล้วก็ดึงกลับมา ก็ยัด
เฉียบ
นะ
ตัวนี้ย้ำอีกทีรุ่น
KRE+ ครับของแบรนด์เอ็ม
นี่ลูกรัก
ที สเปน
ใช่
นะครับ
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทหาซื้อได้ที่
ร้านขายหมวกครับ
ร้าน Best Helmet นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับหมวกวิธีใช้หมวกหรือว่าสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้นะครับเดี๋ยวพี่เต้ยมาทำให้ดูนะครับส่วนน้องเฟรมก็พูดไปเรื่อยอ่ะฝากไว้ด้วยจบไปกับตัว
ใช่ ครับ อืม
KRE+ ลูกรักของเรา
ครับ
นั่นเองแบรนด์ เอ็ม ที นะครับอ่า